ค่ะ พบกับช่องสาวโบสายลุยนะคะ ตอนนี้เราบังคับให้ช่างนกนะคะ ไปเปิดไฟเจ้านำโชค สิบสอง ล้อของเรานะคะ ก็จะตามคำขอนะคะของพี่พี่ เอฟ ซี นะคะว่ารีวิวไฟเจ้านำโชคให้ดูหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็เรารถไปล้างนะคะ ยังไม่ไปเอามานะ เราก็จะไปเอารถนะคะ ก็จะให้เสียนก เอ่อ รีวิวนะคะ เปิดไฟให้นะคะก็จะรีวิว ไฟรถนะคะ ของเจ้านำโชคนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ขยับเลย เราหลอกล่อก่อน <laughs> หลอกล่อก่อนนะคะ เออ เร็วเออ
มามันจะเข้าตรงนี้หรือ
เออ นั่นแหละ ก็ตอนนี้เราเดินไปที่ล้างรถนะคะ เราไปรีวิวไฟนะคะ ตาม พี่ เอฟ ซี นะคะ ขอมา เห็นบ่ อย่าเปิดไฟตีล่ะ คือสีหงวัดนี่ ดู เห็นไฟแต่ไกลเลย เดี๋ยวนะคะ เรากำลังเดินไปอยู่ ตอนนี้ก็เกือบสองทุ่มแล้วนะคะ เพิ่งจะได้รถเข้าเนาะ เพราะรถมันยาวอะค่ะ กว่ามันจะเข้าบ้านได้นะคะ ไฟนะก็ ไฟข้างหน้านะคะ ข้างบนมันก็จะเป็นสีเขียว ปิดไฟข้างหน้าก่อน นี่นะคะ ไฟข้างหน้านะคะ กันชนก็จะเป็นสีเหลืองนะ ตัวเนี้ย นะคะ เป็นสีเหลือง ตัวนี้ก็เป็นสีฟ้านะคะ นี่สีเหลือง นี่สปอตไลท์ โอ้ย ไอไอเนี่ย สาม เอ็ม สีขาวสว่างมากเลย ไฟข้างหน้าก็เป็นสีเขียว ไฟข้างบนนะ ให้ดูข้างบน มันสะท้อนอะ ไฟข้างบนมันเป็นสีเขียวนะคะ มันมองเห็นไหม ไม่เห็น ตัวป้ายหนังสือก็จะเป็นสีม่วงนะคะ ให้ไปดูรอบรถกัน อุ้ยไฟนี่น่ะสวยมากเลย เห็นไหมข้างๆเนี่ยมันเป็นสีฟ้านะคะ โบเปิดแฟลชหรือเปล่า มันก็เลย เออเจ๊ อย่างนี้ถึงจะถูกนะคะ ถึงจะมองเห็นเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ไฟอย่างสวยนะคะ ถ้าเราเปิด เปิดประตูมีไฟไหม นี่ เปิดประตูออกมา มีไฟตรงนี้ด้วยนะคะ เปิดประตูนะคะ ออกมามีไฟตรงนี้ด้วย ก็ช่างนกจัดให้นะคะ รีวิวไฟนะคะ ตรงนี้เราก็ใส่ไฟนะคะ สีขาวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไฟข้างนะคะ สีแดงสีส้มค่ะ สีแดงสีส้ม ข้างล่างตัวล้อก็จะเป็นไฟสีเขียวนะคะ ตรงนี้ติดตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นไฟสีเขียวเนาะ ตรงนี้ก็ข้างในนะคะ ตรง เราเติมน้ำมันก็เป็นไฟสีเขียวนะคะ ไฟข้างล่าง ส่วนมากไฟข้างล่างเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสีเขียว อันนี้สปอตไลท์เวลาเราถอยนะคะ สปอตไลท์เวลาเราถอยเนาะ มันก็ เนี่ยติดข้างในเนี่ยนะคะ ข้างล่างกระบะ อันนี้ไฟสีแดงสีส้มค่ะ เดี๋ยว เราไปดูนะ ข้างข้างหลังนี่ก็เป็นไฟนะ ไฟดวงเล็กๆ เห็นบ่ สีเขียวนะคะ ส่วนมากจะเป็นสีเขียวเนาะ แล้วก็ข้างหลังนะคะ เป็นสปอตไลท์ มันไม่โฟกัสอะ <laughs> เอาอยากถ่ายเนาะ เดี๋ยวนะคะ นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เปิดไฟกระพริบ ได้ไหม ข้างหลัง โอ้ ไฟข้างหลังไม่ได้นี่หว่า ลืมไปว่าถอดไฟท้ายออกแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณเนี้ย โอ้ มันย้อนอ่ะ อันนี้มันย้อนเสียงเนาะ เปิดได้ไหม ไฟสีเขียวนะคะนี่ สีเขียว สีเหลืองนะคะ ให้ดู ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ นะคะ ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ ไฟ ตอนแรกทำไมไม่เป็น ตอนนี้กำลังถอยนะ เนี่ยกล้องอ่ะ กล้องทำไมมันสาดแบบนี้ล่ะ เราก็จะไป ให้เสียนกไปก่อนนะคะ เราเดินไปนะ เห็นบ่พี่น้อง ไฟมันคือเป็นแนวนี่ ข้างบนตัวผีเสื้อข้างบนนั่นบ่ เนี่ยมัน มันไปตามไอ้นี่เราเลยนะคะ รถมันก็จะยาวหน่อยๆนะ ไม่หน่อยละค่ะ ยาวมาก นะคะ ตอนนี้ก็เอา เจ้านำโชคนะคะ เข้าบ้านเนาะ เพราะว่ามันค่ำแล้ว นะ ดู ดูไฟนะคะ เดี๋ยวเปิด ให้มันเป็นแบบนี้อ่ะ มันน่า ในกล้องกับตัวจริงมัน มันไม่สวยอ่ะ ตัว ตัวในกล้องนะคะ ถ้าถ่ายตอนกลางคืนเนาะ โบว่านะ ดู แตะปุ๊บ ไปค่ะ ก็เข้าบ้านแล้ว ภาษานุ่นก็ยังไม่ได้เข้า ที่ เราก็ถอยก่อนนะ ฝุ่นเยอะค่ะ มา ถ้าเห็นตัวจริงนะคะ มันจะสวยมากเลย อันเนี้ยมันอยู่กับกล้อง กล้องอะโบใช้โทรศัพท์พี่นกถ่ายนะ ดูอะ มันเป็นแบบเนี้ย กล้องโบดิ กล้องโบมันจะเป็นไหม โบลองก่อน อุ้ยกล้องโบยิ่งแต่ไม่ได้เลย นะคะ ยิ่งแต่มองไม่เห็นไม่รู้เรื่องเลยอะ่ะ ก็จะเอาเข้าบ้านค่ะ รถมันยาวนะคะ มันอาจจะไม่สวยนะคะ ในสายตาคนอื่น แต่สำหรับสำหรับโบโบก็ว่ามันสวยนะคะ แต่ ภาพ ภาพภาพในในวิดีโอกับตัวจริงนะคะ มันไม่เหมือนกันเนาะ โบก็ไม่รู้จะว่ายังไง ก็ คลิปนี้ก็ไม่ยาวนะคะ มารีวิวตามคำขอของพี่ เอฟ ซี นะคะ ที่ขอมาว่า ให้รีวิวไฟให้ไฟเสียนกให้หน่อยนะคะ ก็ทีแรกก็อยากใส่ไฟนะคะ อยากใส่ไฟกระพริบกระพริบเหมือนเจ้ายักษ์ของพ่อน้องนนท์นะคะ ก็ไม่มีตังค์ค่ะ และอีกอย่างอ่ะ ทีแรกว่าจะใส่ ให้ให้ ช่างเอี่ยวมาทำแตรลมให้นะคะ ก็ ไม่มีตังค์นะคะ ก็ไม่ ไม่มีตังค์เนาะมันก็ไม่อยากทำเนาะค่ะ ถ้ามีตังค์ก่อนค่อยทำนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ ช่องสาวโบสายลุย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ